กรมอุทยานร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีเปิดปฏิบัติการจับลิงรอบใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณพระปรางค์สามยอดตั้งเป้า ห้าร้อยถึงแปดร้อย ตัวทำหมันลดประชากรลิง วันที่ สิบแปด มีนาคม หกสิบแปด มีรายงานว่าตลอดทั้งวันนี้ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานสัตว์ป่า และพันธุ์พืชพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมือง ลพบุรีได้นำกรงดักจับลิงออกปฏิบัติการต้อนจับลิงจากในกรงลิงสำรองกรงที่สามจำนวนกว่า สามร้อย ตัวที่เทศบาลเมือง ลพบุรีได้ดักจับมาก่อนหน้าแล้วในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เพื่อลดจำนวนลิงที่ชอบก่อความวุ่นวายแย่งชิงสิ่งของจากประชาชนในเขตเมืองเก่า บริเวณพระปรางค์สามยอดจังหวัดลพบุรี แต่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการทำหมัน เพราะในขณะนั้นเป็นการจับลิงมาขังไว้ก่อน เพื่อลดจำนวนประชากรลิงที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนตามแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งล่าสุดกรมอุทยานสัตว์ป่า และพันธุ์พืชได้จัดทีมสัตวแพทย์กว่า ยี่สิบ คนลงพื้นที่ทำการเคลื่อนย้ายลิงออกมา เข้าสู่ระบบอย่างเป็นทางการโดยมีการ ตรวจเช็คสุขภาพทำหมัน และสร้างรอยสักเพื่อเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวลิงตามแผนโครงการบริหารการจัดการควบคุมดูแลสุขภาพลิง ตามแนวปฏิบัติราชการประจำปี ของจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังทำหมันลิงชุดเก่าที่จับมาแล้วเสร็จ ก็จะเริ่มดำเนินการวางกรงดักจับลิงชุดใหม่ บริเวณพระปรางค์สามยอด และบริเวณชุมชนซอยโกษาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกสิบแปด เบื้องต้นตั้งเป้าจำนวน ห้าร้อยถึงแปดร้อย ตัว เพื่อนำเข้ามาทำหมันที่โรงพยาบาลสนาม สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งปีที่ผ่านมากรมอุทยานได้ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการดักจับลิงไปแล้วกว่า สองพันสี่ร้อย ตัว เพื่อเป็นการลดจำนวนประชากรลิงและลดความเดือด ร้อนของประชาชนในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดลพบุรี แต่การเว้นช่วงการจับลิง เนื่องจากติดปัญหากรงขนาดใหญ่ ยังไม่แล้วเสร็จจำนวนกรงไม่เพียงพอ ทำให้ลิงบางส่วนที่ยังไม่ได้จับมา เริ่มมีการขยายอาณาเขตไปตามตึกอาคารบ้านเรือนประชาชน ทำให้หลายภาคส่วนหวั่นว่า ลิงจะไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนเหมือนเคย